มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุขอนแก่น เทศบาลตำบลบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น และเทศบาลตำบลโนนท่อน จังหวัดขอนแก่น ขอเชิญผู้สูงอายุและผู้ที่สนใจ ร่วมรับองค์ความรู้ โรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุ สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
ขอเจริญพรท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพพระครูสุธีคัมภีรญาณจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น จำพรรษาอยู่ที่วัดธาตุพระรามหลวงจังหวัดขอนแก่นได้มีโอกาส มาพบกับผู้สูงอายุหรือผู้สูงวัยซึ่งเป็นนักเรียน ซึ่งแต่ก่อนก็ เป็นบุคคลปกติธรรมดานี่แหละแต่พออายุย่างขึ้น60เขาก็เรียกว่าผู้สูงวัย เพราะฉะนั้นวันนี้มีธรรมะ มาฝากผู้สูงวัย เพื่อที่ จะได้ให้พวกเราทั้งหลายผู้สูงวัย ได้เข้าใกล้พระพุทธเจ้าเข้าใกล้พระพุทธศาสนา ในหัวข้อเรื่องที่ว่า สุขภาพจิตผู้สูงวัย ตามแนวทางพระพุทธศาสนา ที่จริงแล้วสุขภาพจิตเป็นเรื่องใหญ่ในทางพระพุทธศาสนา อย่างน้อยๆพระพุทธเจ้าท่านก็แนะนำให้พุทธศาสนิกชนตั้งแต่อดีตกาลตั้งแต่สมัยพุทธกาล ให้เป็นผู้มีสุขภาพจิต อย่างน้อยๆต้องมีหนึ่งก็คือคุณภาพจิต ที่ดี สองก็คือสุขภาพจิตที่ดีและสามก็คือสมรรถภาพจิตที่ดี และทำยังไงเราถึงจะได้ทั้งสามภาพที่ว่าทั้งคุณภาพทั้งสุขภาพและสมรรถภาพ ในทางพุทธศาสนาท่านก็แนะนำหลายอย่างหลายประการ โดยเฉพาะผู้สูงอายุอย่างน้อยๆต้องปรับสมดุลเจ้าของซะก่อนในเบื้องต้น นั่นก็คือสมดุลกาย และสมดุลใจ กายกับใจเป็นของคู่กัน มีแต่กายและไม่มีใจก็ ไม่สามารถจะประสบผลสำเร็จสิ่งใดได้ เพราะฉะนั้นกายกับใจเป็นของคู่กันพุทธเจ้าให้ความสำคัญเท่าเทียมกันแต่เน้นมาที่จิตใจ เพราะจิตใจเป็นนาย กายจะกระทำสิ่งใดก็แล้วแต่แม้แต่จะพูดแม้แต่แสดงกิริยาการออกก็ด้วยเกี่ยวเนื่องมาจากใจทั้งนั้นเพราะฉะนั้นใจจึงเป็นเรื่องสำคัญในทางพุทธศาสนาท่านจึงแนะนำให้คนรักษาใจให้ดี เพราะฉะนั้นในโอวาทปาติโมกข์จะเห็นว่ามีข้อความข้อธรรมะอยู่3ข้อก็คือ1สัพพปาปัสสะกรณังการไม่ทำชั่วทั้งปวง2กุศลสูปสัมปทาการทำ กุศลให้ถึงพร้อม และ3สจิตตปริโยทปนังการทำจิตของตนให้ผ่องใสหรือให้ขาวรอบ ละชั่วและไม่ทำดีหลวงปู่ชาบอกว่าเหมือน กระทะก้นรั่ว ละชั่วแล้วไม่ทำดีเหมือนกระทะก้นรั่ว แต่ถ้าใครทำดีโดยไม่ละชั่วก็เหมือนกับหม้อคว่ำหน้า ก็คือไม่เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นแต่จะให้ดีที่สุดทำยังไงทำใจให้ผ่องใส ถือว่าเป็นกิจของพุทธศาสนิกชนจะต้องกระทำให้ได้โดยเฉพาะผู้สูงวัย กายสังขารก็คือรูปร่างกายตั้งแต่ฝ่าเท้ายันปลายผมไม่สามารถจะเป็นไปตามอำนาจคำสั่งได้หรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้สูงอายุวัยมันเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาสุขภาพร่างกายไม่สามารถจะทำได้ตามต้องการทุกอย่างทุกประการแต่เมื่อใจของเรายังอยู่ดีพุทธเจ้าบอกว่าให้ดูแลใจให้ผ่องใส เพราะฉะนั้นวันนี้แนะนำทำอยู่3ทอก็พอแล้วสำหรับผู้สูงอายุ ให้เตรียม3ทอ ในการทำใจของตนเอง ทอที่1ก็คือ1ต้องเตรียมทุน ทุนทั้งภายนอกและทุนภายใน ทุนภายนอกทุกท่านผู้สูงอายุมีครบเกือบจะหมดทุกท่านทุกคนนั่นก็คือเรื่องการศึกษาก็เคยศึกษาเรียนรู้มาแล้ว การบ้านการเรือนทุกสิ่งทุกอย่างประสบผลสำเร็จมาแล้วจนกระทั่งขึ้นสู่วัยเกษียณวัยผู้สูงอายุมีครบทั้งหมดแล้วในทุนภายนอก แต่ทีนี้เมื่อมีทุนภายนอกครบถ้วนบริบูรณ์และพุทธเจ้าก็แนะนำว่าแปลสภาพจากทุนภายนอกให้เป็นทุนภายในนั่นก็คือให้บริหารศรัทธา แล้วก็ให้เจริญปัญญา บริหารศรัทธาทำยังไงก็คือนำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสมบัติพัสถานเจ้าของอย่างน้อยๆก็คือแปลสภาพจากเงินบาทให้กลายเป็นเงินบุญ เพราะฉะนั้นทอทุนก็คือถ้าใครมีทุนภายนอกพร้อมพอการจะแปลสภาพจากทุนภายนอกให้เป็นทุนภายในก็ง่ายขึ้น เพราะเงินคือปัจจัยสนับสนุนให้การดำเนินชีวิตทุกอย่างทุกประการประสบผลสำเร็จเพราะฉะนั้นทอที่หนึ่งก็คือทอทุน ถ้าใครมีทุนภายนอกชัดเจนแล้วทุนภายในก็ง่ายแต่บางคนมีทุนภายนอกมากมายแต่ไม่ยอมปล่อย เพราะพระพุทธเจ้าแนะนำว่าให้หาเงินเป็นให้เก็บเงินเป็นให้ใช้เงินเป็นและบั้นสุดท้ายต้องปล่อยเงินให้เป็นด้วยปล่อยเงินให้เป็นในที่นี้ก็คือแปลสภาพจากเงินบาทเงินแบงค์ให้กลายเป็นเงินบุญดังคำภาษิตโบราณที่ท่านกล่าวสอนไว้เป็นบทกลอนว่าอันแก้วแหวนเงินทองกองทรัพย์สินอยู่กับเราเท่าชีวินสิ้นลมหายต่อแต่นี้ไม่รู้เห็นเป็นของใครเหตุนั้นไซร้ควรนำเอาเข้าต่อบุญเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุทุกท่านมีทุนแล้วอย่าปล่อยให้ทุนนั้นว่างเปล่าให้แบมือปล่อยมือให้เป็นในที่นี้ก็คือนำทรัพย์ที่เป็นเงินบาทนั่นแหละให้มาแปลสภาพเป็นเงินบุญให้ได้เพื่อเป็นทุนภายใน เพราะทุนภายในก็คือบุญกุศลตายแล้วไม่เน่าเผาแล้วไม่ไหม้ไปเกิดที่ไหนไปเกิดตามทุกภพทุกชาติถ้าใครแปรสภาพส่วนที่หนึ่งเป็นในที่นี้ก็คือทำทรัพย์หรือเงินบาทให้เป็นเงินบุญแล้วก็มีทุนตุนไว้ในเบื้องต้น นี่คือข้อที่หนึ่งทอที่หนึ่งคือทอทุนทุกคนผู้สูงอายุจะต้องเตรียมทอทุนตัวนี้เพื่อเป็นเสบียงทางในการเดินทางไปข้างหน้าโดยเฉพาะตามนัยยะพุทธศาสนา ทอที่สองทีนี้เมื่อได้ทุนแล้วทำยังไงมาเตรียมทำใส่ใจเจ้าของให้ชัดซะการบริหารจิตของเจ้าของจะได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเพราะอะไรเพราะผู้สูงอายุเรื่องจิตเป็นเรื่องสำคัญแล้วล่ะตอนนี้ร่างกายสุขภาพแข้งขาหน้าหลังไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ให้ดูแลจิตดูแลใจเป็นสำคัญคนโบราณจึงบอกว่าแก่ตัวมาแล้วให้เข้าวัดฟังธรรมจำศีลเข้าวัดฟังธรรมจำศีลไปเอาอะไรก็ไปเอาธรรมมาประพฤติปฏิบัติ อย่างน้อยๆให้รู้จักธรรมะ5ประการซึ่งเป็นธรรมสากลในโลกนี้ที่ทุกคนทุกท่านต้องประสบพบเจออย่างน้อยๆตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่เป็นผู้สูงอายุพบแล้วประการที่1ก็คือความแก่ ความแก่เป็นสมบัติที่ติดตัวของเราทุกท่านทุกคนเกิด1วันแก่1วันเกิด1เดือนแก่1เดือนเกิด1ปีแก่1ปีตอนนี้เราเป็นผู้สูงอายุกี่ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเราอายุมากขึ้นเท่าไหร่เราก็แก่เท่านั้นเพราะฉะนั้นพุทธเจ้าเอาความแก่มาสอนเพื่ออะไรเพื่อเน้นให้บุคคลไม่ประมาทในวัยตนเองถ้าจะรีบเร่งทำคุณงามความดีรีบทำซะตั้งแต่วันนี้ตอนที่สุขภาพร่างกายยังพอไหวยังพอเป็นไปได้เพราะฉะนั้นให้รีบเร่งทำตั้งแต่ตอนนี้ถ้าแก่กว่านี้เราจะทำไม่ได้ทำไม่ไหวเพราะฉะนั้นพุทธเจ้าจึงปรารภเป็นประการที่หนึ่งที่เป็นธรรมที่คนแก่ควรจะใส่ใจ ประการที่สองก็คือความเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อแก่มาแล้วมันไม่ได้แก่อย่างเดียวเฉพาะร่างกายเพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมข้างนอกทั้งอากาศทั้งอาหารทั้งอารมณ์ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่แวดล้อมเราอยู่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคทั้งหมดแต่พระพุทธเจ้าให้รักษาโรคภายในก็คือโรคจิตโรคใจเจ้าของโรคภายนอกยังไงก็เป็นไปตามกระบวนการของการรักษาสุขภาพทางการแพทย์ซะแต่พุทธเจ้าให้รักษาโรคภายในของตนเองก็คือรักษาจิตรักษาใจตนเองเพราะฉะนั้นความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นกันทุกท่านทุกคนให้ยอมใจให้ทำใจยอมรับสภาพป่วยเป็นก็เห็นธรรมเราจะป่วยแต่กายแต่ใจเราจะไม่ป่วยถ้าผู้ใดมีจิตใจที่ผ่องใสที่บอกให้เตรียมมาตั้งแต่ตอนต้นแล้วพอมาถึงสภาพที่ตนเองเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะวางใจเป็นกลางโอ้สุขภาพสังขารเป็นอย่างนี้นี่เองเพราะฉะนั้นความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นกันทุกท่านทุกคนไม่มีใครไม่เจ็บไม่ป่วยเพราะฉะนั้นจะเป็นน้อยเป็นมากอยู่ที่กระบวนการรักษาสุขภาพตนเองธรรมะข้อที่สองก็คือความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นกันทั่วโลกเป็นธรรมะสากลเพราะฉะนั้นทำยังไง ต้องทำความดีก่อนที่ความเจ็บไข้ได้ป่วยจะคลืบคลานมาถึงเราในวันใดวันหนึ่ง ให้ทำตั้งแต่วันนี้อย่าได้หยุดหย่อนในการบริหารศรัทธาบริหารปัญญาเจ้าของให้สุขภาพร่างกาย และก็สุขภาพจิตเป็นไปในทางที่ดีที่งาม และข้อที่3ก็คือเราจะต้องตายอันนี้เป็น สัจธรรมสากลทั่วโลกก็ตายกันทั่วโลกแหละทุกยุคทุกสมัยเราเกิดมาเราก็เห็นแล้วคนตายเราอยู่ต่อมาก็เห็นตอนที่เราเป็นอยู่เราก็เห็นต่อไปเราก็จะเป็นหนึ่งในนั้นเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้เตรียมตัวก่อนตายเพราะอะไรถ้าใครไม่เตรียมไม่ฝึกไม่หัดไม่ซักไม่ซ้อมก่อนที่จะตายจริง เวลาถึงเวลานั้นมามันเอาอะไรไม่ได้ตรงนี้ธรรมะของพุทธเจ้าเรื่องอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนก็จะชัดเจนขึ้นเมื่อความตายมาเยือนไม่มีใครช่วยเราได้เลยเพราะฉะนั้นโลงศพจึงมีเรานอนอยู่ผู้เดียวเท่านั้นไม่มีใครเป็นเพื่อนเลยโลงศพทุกโลงมีหนึ่งเดียวเท่านั้นงานศพเขาจึงจุดธูปให้หนึ่งดอกเป็นสัญลักษณ์บอกว่าเจ้าผู้เดียวคนอื่นไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นให้เตรียมตัวให้ชัดในส่วนนี้ก็คือความตาย เพราะฉะนั้นต้องเตรียมจิตเตรียมใจยอมรับแล้วละเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็มาตายและประการที่4ก็คือเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทุกอย่างทุกประการตรงนี้ โลกนี้ไม่ใช่ของฉันอย่างเดียวเพราะฉะนั้นหลวงพ่อพุทธทาสเคยสอนเคยปรารภธรรมไว้นานบอกว่าถ้าอยากอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขอย่าประยุกต์ทุกอย่างเป็นของฉันทุกอย่างเป็นเพียงของใช้ใช้ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าที่สุดเมื่อหล่นหายตายจากเราก็จะได้ภูมิใจว่าได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้วในส่วนนั้นเพราะฉะนั้นการพบกันครั้งนี้เป็นครั้งเดียวและก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้เพื่อนจึงให้พลัดพรากจากกันดีๆจากกันงามๆไม่ผูกเวรไม่จองเวรต่อกันให้พรากกันด้วยเมตตาธรรมก็คืออยู่กันดีมีสุขแล้วก็พรากกันอย่างดีมีสุขไม่ห่วงหาอะไรไม่มองไปข้างหน้ามีหวังมองกลับคืนหลังไม่มีสิ่งใดห่วงใยถ้าเป็นแบบนี้การพลัดพรากก็พลัดอย่างดีพรากอย่างดีพรากอย่างมีคุณค่าเห็นคุณค่าของกันและกันเพราะฉะนั้นนี่คือข้อที่4และข้อที่5สุดท้ายเราทุกท่านทุกคนในโลกนี้มีกรรมเป็นของตนเองใครทำดีความดีเป็นของผู้นั้นใครทำชั่วความชั่วเป็นของผู้นั้นเพราะฉะนั้นทั้งดีและชั่วเป็นสมบัติเฉพาะตัวไม่มีใครทำแทนกันได้เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าให้ตระหนักธรรม5ประการจนกระทั่งมีพระดำรัสสั่งบอกว่าให้พิจารณาเป็นประจำจึงชื่อหลักธรรมนี้จึงชื่อว่าอภินหปัจจเวกขณะก็คือธรรมที่จะต้องพิจารณาเป็นเนืองๆเป็นประจำ5ข้อนั่นก็คือเราจะต้องแก่เราจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเราจะต้องตายเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจและเราเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนเอง เพราะฉะนั้นนี่คือทอธรรมที่ควรจะเตรียมตอนที่มีชีวิตอยู่ให้ชัดเจน ถ้าเข้าใจหลักธรรมทั้ง5ข้อ5ประการชัดเจนนี่คือธรรมประจำโลก เป็นธรรมสากลไม่จำเป็นต้องเป็นชาวพุทธทุกชาวทุกนิกายทุกศาสนา ทุกผู้ทุกนามที่เกิดในโลกนี้จะต้องตกอยู่ในสภาวะทั้ง5นี้เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นก็ตามไม่เกิดขึ้นก็ตาม5ประการก็จะมีอยู่ประจำโลกนี้ เพราะฉะนั้นจึงเป็นธรรมที่ผู้สูงอายุควรจะเตรียมให้ชัดเจนตั้งแต่ตอนต้น และประการต่อมาก็คือทอที่3ที่ผู้สูงอายุควรจะเตรียมใส่จิตใส่ใจเจ้าของให้หนักให้แน่นก็คือให้เตรียมทาง เพราะว่าเราผู้สูงวัยแล้วถือว่าเป็นไม้ใกล้ฝั่งแล้วทางที่เราจะไปข้างหน้าถ้าไม่ชัดเจนมันก็ละล้าละลังไม่สามารถที่จะทำตนให้ขึ้นสู่คุณธรรมคุณงามความดีได้ชัดเจนโดยเฉพาะสภาวะจิตใจของเรานั้นเท่านั้นที่จะติดตามตัวเราไปส่วนรูปร่างกายทิ้งไว้ในโลกนี้แม้แต่ปลายผมปลายก้อยหน่อยเดียวก็ไม่ติดตามตัวเราไป เพราะฉะนั้นให้เตรียมทางให้ชัดซะในทางพุทธศาสนาท่านแนะนำทางไว้ตั้งหลายทางขอสรุปสั้นๆไว้สัก3ทาง ทางที่1ก็คือวิสุทธิมรรคทางที่เป็นทางบริสุทธิ์ผุดผ่องอันนี้สำหรับผู้เป็นพระอริยบุคคลผู้เป็นพระอรหันต์เท่านั้นจึงจะขึ้นสู่เส้นทางสายนี้แต่อย่างน้อยๆเราผู้เป็นพุทธศาสนิกชนควรจะรู้จักเส้นทางสายนี้ให้ได้ ที่เรียกว่าวิสุทธิมรรคก็คือทางไปสู่พระนิพพานเราทำบุญทุกครั้งทุกคราวสังเกตญาติโยมทุกที่ทุกแห่งทุกแห่งนะที่เป็นพุทธศาสนิกชนทำบุญแต่ละครั้งยกมือขึ้นสาธุก็ปรารถนานิพพานะปัจจโยโหตุกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นทางไปสู่นิพพานทำอย่างไรจึงจะไปได้ทางพุทธศาสนาท่านก็ให้แนะนำดิ่งเข้ามาสู่จิตใจเจ้าของนั่นก็คือเจริญวิปัสสนา ทำยังไงเจริญวิปัสสนาก็คือดูรูปร่างกายตั้งแต่ฝ่าเท้ายันปลายผมจากปลายผมไล่ลงฝ่าเท้าให้เห็นความจริงที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และกระดับไปจากรูปร่างกายที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นรูปร่างกายของเราจะเห็นว่ามันเสื่อมสภาพมาโดยเฉพาะเราเป็นผู้สูงอายุเห็นชัดเจนตั้งแต่ฝ่าเท้ายันปลายผมแปรสภาพไม่ได้หนักแน่นเหมือนแต่ก่อนแล้วไม่ได้นุ่มนิ่มเหมือนแต่ก่อนแล้วมันมีสภาพเปลี่ยนไปอยู่ตลอดกาลตลอดเวลาเพราะฉะนั้นทางสายนี้พุทธเจ้าเรียกว่าวิปัสสนาก็คือเห็นแจ้งตามความเป็นจริงก็คือเห็นรูปร่างกายตนเองชัดเจนแจ่มแจ้งจนกระทั่งไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ยึดติดสิ่งใดเลยพร้อมที่จะปล่อยพร้อมที่จะปละพร้อมที่จะละและก็พร้อมที่จะวางใจเจ้าของให้เป็นกลางกับสุขภาพร่างกายเจริญวิปัสสนาก็คือรู้เท่าทันสังขารการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่ในลักษณะของการเข้าใจไตรลักษณ์ชัดเจนว่ารูปร่างกายสังขารทั้งหมดตกอยู่ในสภาวะของความเป็นอนิจจังก็คือไม่เที่ยงเป็นทุกขังก็คือไม่ทนและเป็นอนัตตาคือไม่แท้ต้องแปรสภาพไม่อยู่ในอนัตของใครเลยถ้าใครเข้าสู่เส้นทางสายนี้ขึ้นสู่เส้นทางสายนี้และเข้าใจ ไตรลักษณ์ทั้ง3ประการชื่อว่าได้เจริญวิปัสสนาและเป็นที่มาของวิสุทธิมรรคก็คือทางไปสู่ความบริสุทธิ์ผุดผ่องสิ้นทุกข์สิ้นภพสิ้นชาติตามเสด็จพระพุทธเจ้าและเหล่าพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานนี่คือทางสายที่หนึ่งที่ผู้สูงอายุควรจะเตรียมให้พร้อมซักซ้อมให้ดีอย่างไม่ได้ให้ปรารภชื่อเพิ่นไว้อธิษฐานจิตอธิษฐานใจภาวนาถึงคำว่านิพพานอย่างน้อยๆเป็นนิพพานชั่วว่างชั่วคราวก็คือจิตใจไม่ยึดมั่นปล่อยวางวางใจเป็นกลางง่ายๆสั้นๆน้อยๆทำจิตอย่างนี้บ่อยๆก็ชื่อว่าได้ชิมลองนิพพานในเบื้องต้นก็คือจิตเย็นสนิทจากโลภจากโกรธจากหลงนั่นเป็นภาวะนิพพานน้อยๆซึ่งเป็นหนทางที่หนึ่งที่แนะนำในช่วงนี้ และหนทางที่สองถ้าไปไม่ถึงพระนิพพานทำยังไงก็มีที่พักระหว่างทางสำหรับผู้ที่ทำบุญทำกุศลก็มีโอกาสละที่นี่ส่วนมากเราก็จะอยู่เส้นทางสายนี้เยอะเรียกว่าสุคติมรรคทางไปสู่สุคติ ทางไปสู่สุคติมีหลายซอยให้เลือกอย่างน้อยๆ3ซอยที่เราควรจะรู้จักทำความเข้าใจเพื่อมีโอกาสจะได้ไปเยี่ยมเยียนทางสายนั้นนั่นก็คือเส้นที่หนึ่งก็คือซอยที่หนึ่งก็คือทางไปสู่พรหมโลก ทำยังไงจะไปสู่พรหมโลกเป็นพรหมชนิดใดชนิดหนึ่งในพรหมโลกก็คือเจริญสมถกรรมฐานทำจิตของตนเองให้สงบรำงับจากนิวรณ์ จากกิเลสอย่างไม่ได้ให้สงบรำงับนั่นก็คือจิตนิ่งอยู่ในสภาวะมีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียวทำจิตให้สงบถ้าขาดใจตายสิ้นสุดยุติหมดอายุไขในภาวะอย่างนี้มีโอกาสมากที่จะไปเป็นพรหม ที่ท่านทั้งหลายรู้จักในนามของการเจริญจิตภาวนาหรือเจริญสมาธิหรือทำกรรมฐานนั่นแหละเป็นหนทางไปสู่พรหมโลกได้ด้วยการเจริญจิตให้เป็นสมาธิตรงนี้ตรงดิ่งแน่นิ่งอยู่ในอารมณ์เดียวอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเพราะฉะนั้นจึงมีหลากหลายวิธีจะใช้คำว่าภาวนาพุทโธก็ได้จะใช้สัมมาอรหังจะใช้พองหนอยุบหนอก็สามารถไปสู่เส้นทางสายนี้ได้หากจิตสงบระงับแล้วก็สิ้นสุดยุติหมดอายุไขในครานั้นนี่คือซอยที่หนึ่งสำหรับผู้ที่จะไปสู่พรหมโลกจ้องเจริญสมถกรรมฐานเอาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณหรือคำใดคำหนึ่งที่เป็นมงคลมาเจริญมาภาวนามาทำจิตใจให้แน่นิ่งให้เป็นหนึ่งก็ชื่อว่าได้เจริญสมถกรรมฐาน และซอยที่สองทีนี้เอาละไม่อยากเจริญ กรรมฐานหรือทำได้ไม่ง่ายนะไม่ง่ายมากที่จะทำได้สำหรับชีวิตของเราผู้ที่อยู่ห่างไกลพุทธศาสนาหรืออยู่ไกลวัดสักหน่อยไม่ได้เตรียมพร้อมซักซ้อมเท่านี้มาก็มีซอยที่สองรอรับก็คือซอยที่ไปสู่เทวโลกนั่นก็คือไปสู่โลกของเทวดา ในทางพุทธศาสนาท่านกำหนดไว้ชัดเจนในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรซึ่งผู้สูงอายุทุกท่านคุ้นเคยในบทสวดนี้ท่านจะไล่เทวดา6ชั้นตั้งแต่ชั้นจาตุมชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมาชั้นประนิม6ชั้นเป็นที่หมายปองของผู้ทำดีทำอะไรมั่งล่ะที่มีโอกาสไปสู่สวรรค์ทั้ง6ชั้นท่านก็บอกทานศีลภาวนาหรือบุญกิริยาวัตถุ เป็นหนทางมาสู่ ซอยนี้ก็คือเทวโลกได้ทั้งหมดการให้ทานถ้าให้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์สิ่งของบริสุทธิ์และได้ถวายได้แจกได้จ่ายให้กับผู้ที่บริสุทธิ์ยิ่งประสบผลสำเร็จแล้วก็ยิ่งเป็นโอกาสไปสู่สุคติมรรคซอยนี้ได้มากเพราะฉะนั้นพุทธเจ้าจึงบอกให้ตั้งใจดีๆก่อนจะให้ขณะให้และหลังจากให้ถ้าสามการบริสุทธิ์มีโอกาสมากที่จะไปสู่เทวโลกชั้นใดชั้นหนึ่งตามใจปรารถนา เพราะฉะนั้นนี่คือซอยที่สองก็คือเทวโลกโลกของเทวดาหากอยากไปเป็นเทวดาก็ทำบุญกิริยาวัตถุอย่างน้อย3ประการอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นทานศีลหรือภาวนาให้ชัดเจนซะตั้งแต่ตอนนี้ และซอยที่3ทีนี้เป็นซอยที่พระพุทธเจ้าบอกว่าดีที่สุดในบรรดาซอยทั้งหมด2ซอยที่ผ่านมามาสู่ซอยที่3บอกว่าดีที่สุดเพราะมันอยู่ใกล้พระอรหันต์ทำไมดีที่สุดเพราะว่าซอยนี้เป็นที่ปรารถนาของหมู่เทพเทวดาทั้งหลายเขาก็อยากมาสู่ซอยนี้เหมือนกันนั่นก็คือมนุษย์โลกหรือมนุษยภูมิกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เพราะการเกิดเป็นคนเกิดได้ง่ายแต่จะเป็นมนุษย์นั้นเป็นได้ยากเพราะมนุษย์ต้องมีจิตใจที่สูงส่งนั่นก็คือเป็นมนุษย์ทั้งกายและใจครบถ้วนบริบูรณ์ถ้าเป็นคนเป็นได้แค่รูปร่างกายถ้าใจยังตกต่ำย่ำแย่อยู่ไม่สามารถจะเป็นมนุษย์ได้สมบูรณ์แบบพุทธเจ้าพุทธศาสนาจึงมีหลักธรรมคำสอนก็คือเรื่องของเบญจศีลเบญจธรรมหรือศีลทั้ง5ข้อนั่นแหละเป็นมนุษยธรรมสำหรับทำให้ความเป็นมนุษย์สมบูรณ์ก็คือศีล5ข้อเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ทำศีล5ข้อให้บริบูรณ์สมบูรณ์ให้ประณีตบรรจงถ้าอยากร่ำรวยสวยเก๋เท่หล่อต่อไปก็ต้องรักษาศีลให้ครบถ้วนบริบูรณ์และประณีตบรรจงไม่ทำตามประเพณีแต่ทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ผุดผ่องทำศีลทั้ง5ข้อให้ครบถ้วนอย่างน้อยๆวันใดวันหนึ่งให้เต็มทั้งวันให้ได้ครบทั้ง5ข้อ ยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นในทางพุทธศาสนาท่านจึงบอกว่าศีลห้าเป็นที่มาของมนุษยสมบัติทุกอย่างทุกประการ ในท้ายที่สุดแห่งศีลท่านก็จะสรุปไว้ทุกครั้งว่าสีเลนะสุขติงยันติ การจะไปสู่สุคติได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทาการจะมีโภคสมบัติ หรือการจะร่ำจะรวยได้ก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติ การจะไปสู่พระนิพพานได้ก็เพราะศีลเป็นบาทฐาน เพราะฉะนั้นศีลจึงเป็นที่มาของกุศลคุณงามความดีทุกอย่างทุกประการ โดยเฉพาะมนุษย์ ถ้าใครอยากกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ทำศีลทั้ง5ข้อให้บริสุทธิ์หมดจดบริบูรณ์สมบูรณ์ด้วยดี เพราะฉะนั้นภาวะผู้สูงอายุสามารถทำศีลทั้ง5ข้อนี้แหละเป็นบาทฐานไปสู่สุคติภพ สุคติภูมิได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นนี่คือซอย3ซอยในสุคติมรรคทางไปสู่สุคติ โดยเฉพาะมนุษย์โลกหรือมนุษยภูมิพุทธเจ้ายกย่องว่ามันใกล้พระนิพพาน เพราะโลกนี้คนที่เกิดมาเป็นมนุษย์เท่านั้นที่เจริญจิตตภาวนาได้ สัตว์เดรัจฉานชนิดอื่นทำไม่ได้ แม้แต่พวกเทพพรหมยมราชก็ยากที่จะทำส่วนนี้ได้ เพราะมนุษย์มีขันธ์ห้าครบถ้วนบริบูรณ์ ขันธ์ห้านี่แหละคืออุปกรณ์ในการเจริญวิปัสสนาเจริญกรรมฐานทำใจของเจ้าของให้เป็นบุญเป็นกุศล และทำจิตของตนให้เป็นกุศลและเจตนาเป็นกุศลและจิตก็สามารถเข้าสู่สุคติภพสุคติภูมินี้ได้ นี่คือทางที่สองที่แนะนำส่วนทางสุดท้าย นั่นก็คือทุกขติมรรคทางไปสู่ทุกขติ ไม่แนะนำให้ไปแต่แนะนำให้รู้จักว่าทางสายนี้ซอยนี้ไม่น่าแตะต้อง ซึ่งมีอยู่ถึง4ซอยก็คือเรื่องของนรก เรื่องของเปรต เรื่องของอสุรกาย เรื่องของสัตว์เดรัจฉาน เพราะฉะนั้นทำยังไงถึงไปสู่ทุกขติ เพราะศีล5ข้อบกพร่องข้อใดข้อหนึ่งมีสิทธิ์มีส่วนที่จะไปสู่โลกของทุกขตินั้นได้ ที่เรียกว่าอบายภูมิก็คือภูมิของผู้ที่ไม่เจริญไม่งอกงามทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจเพราะฉะนั้นวันนี้ได้มาพบกับท่านผู้ฟังทุกท่านผู้เป็นผู้สูงอายุได้แนะนำสิ่งละอันพละน้อยโดยเฉพาะแนะนำให้เรารู้จักทางในทางพระพุทธศาสนาทั้ง3ทาง และให้พวกเราได้เตรียมทั้ง3ทอให้พร้อมซักซ้อมให้ดีท่าทีให้สง่าลีลาให้ชัดเจน ทั้งทอทุนให้พร้อมทอธรรมก็ให้ชัดเจน และทอทางก็ให้เห็นหนทางที่ตนเองจะเดินทางต่อไปเพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสดีเหลือเกินที่พระได้มาพบกับผู้ฟังทุกท่านในวันนี้ ขอนำเสนอวิธีพัฒนาจิตใจ หรือทำจิตของตนให้ผ่องใสในทางพุทธศาสนาตามนัยยะพุทธศาสนา พอสมควรแก่เวลาท้ายที่สุดแห่งธรรมบรรยายนี้ ขอความสุขสวัสดีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีแก่ผู้ฟังทุกท่านทุกคนขอทุกท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละทุกทิวาราตรีกาลโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังองค์ความรู้โรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศได้ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั้ง 4 ภูมิภาค มก.บางเขน AM 1107 กิโลเฮิรตซ์ รับชมและฟังทางเว็บไซต์ www.radio.ku.ac.th มก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์ รับชมและฟังทางเว็บไซต์ www.kucm612.com มก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์ รับชมและฟังทางเว็บไซต์ www.ku-1314.com มก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์ รับชมและฟังทางเว็บไซต์ www.ku-1269.com และช่อง YouTube KU Radio Thailand อย่าลืม
อย่าลืม เรามีนัดกันนะคะ
เรามีนัดกันนะคะ